รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานการณ์โดยรวมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยอยากพักผ่อน ครับอยากจะปลีกวิเวกรวมถึงมีโอกาสอยากจะทำบุญอยากวิปัสสนาค่อนข้างเยอะอีกประเด็นหนึ่งเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการน้อยใจหรือมีการไม่สบายใจกับสิ่งที่คุณพยายามทำให้กับคนอื่น แต่เขาเองเนี่ยเขาไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราได้ทำลงไปนะครับส่วนของเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดหรือความวิตกกังวลมากเกินความเป็นจริงนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงจะมีโชคจากการอดออมจากการเก็บหอมรอมริบมากกว่าการเสี่ยงครับ สภาวะความสัมพันธ์กับเพื่อนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงอยากจะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างมากนะครับความสัมพันธ์หรือการได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันเนี่ยอาจจะน้อยลงไปสักหน่อยแต่ในทำนองเดียวกันก็มีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรม หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันซึ่งตัวน้องเองอาจจะแบ่งเวลาหรือจัดสรรเวลาได้ลงตัวมากกว่าที่เคยผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของการเรียนสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเรียนช่วงนี้ก็คือให้ระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้ใหญ่โดยเฉพาะในเรื่องของทัศนคติความเห็นที่ไม่ตรงกันหากเป็นไปได้นะครับเป็นช่วงที่น้องเองควรจะยอมนะครับไม่ควรจะไปต่อล้อต่อเถียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งก็อาจจะมีเหตุผลมากกว่าที่ตัวเราคิดไว้ก็ได้ครับ สภาวะการเงินในช่วงนี้เงินของคุณเนี่ยอาจจะมาเร็วออกเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้ก็คืออยากจะให้คุณจัดสรรหรือจัดสมดุลในเรื่องของการเงินให้ลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมได้เอาจริงเอาจังมากขึ้นกว่าเดิมจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่อยๆทยอยไปในทางที่ดีครับสำหรับในเรื่องของการงานในช่วงนี้คุณเองมีโอกาสที่จะได้สร้างผลงานใหม่ๆนะครับหรือมีโอกาสที่จะได้ไต่เต้าถึงตำแหน่งหรือขั้นที่คุณต้องการหรือคุณใฝ่ฝันเอาไว้ได้ครับ เป็นช่วงที่ตัวคุณเองจินตนาการหรือความคิดหรือความเพ้อฝันเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างมากอาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองมีคนที่เข้ามาให้ความสนอกสนใจนะครับกับตัวคุณเนี่ยค่อนข้างมากแล้วทำให้ ตัวคุณเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะให้ความสนใจกับคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษดีในทำนองเดียวกันหากคุณมีคนที่ตัวคุณสนใจแล้วนะครับให้พยายามรวบรวมความกล้านะครับหรือให้ใช้ความพยายามเป็นพิเศษหน่อยให้เปิดเผยความรู้สึกหรือความในใจกับสิ่งกับคนที่ตัวคุณเองสนใจจะเป็นหนทางที่ดีสำหรับในช่วงนี้ครับ สถานการณ์โดยรวมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองนะครับรวมถึงคู่ของคุณเนี่ยจะใช้เหตุและผลพูดคุยกันมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะครับ สถานการณ์โดยรวมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแบบค่อยเป็นค่อยไปหากเป็นไปได้ครับแนะนำว่าให้ควรหาเวลาหรือหาโอกาสนะครับได้ไปร่วมทำกิจกรรมที่แปลกๆใหม่ๆร่วมกันสำหรับคู่ของคุณเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพรวมถึงมีโอกาสที่จะดูดีเป็นพิเศษแต่ให้ระมัดระวังเรื่องการใจน้อยนะครับหรือการน้อยอกน้อยใจ ของเขาเนี่ยให้มากเป็นพิเศษนิดนึงนะครับส่วนตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวคุณเองจะต้องระมัดระวังมากที่สุดคือในเรื่องของการสื่อสารและการใช้คำพูดซึ่งอาจจะมีโอกาสทำให้ ผิดใจกับคู่ของคุณได้ง่ายครับ สถานการณ์โดยรวมในช่วงนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณซึ่งอาจจะเป็นในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับสิ่งที่คุณทั้งคู่จะต้องระวังมากที่สุดคือในเรื่องของการหนักแน่นในเรื่องของความรักเพราะอาจจะเป็นช่วงที่จะมีข่าวลักษณะข่าวที่ไม่ดีจะมาเข้าหูทำให้คุณหวั่นไหวหรือทำให้คุณไม่สบายใจเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเนี่ยได้ง่ายนะครับคู่ของคุณเอง ช่วงนี้นะครับก็อาจจะไม่สบายใจนะครับหรือเขาอาจจะน้อยใจกับสิ่งที่เขาพยายามทำไปแล้วนะครับแล้วคุณเองไม่เห็นคุณค่านะครับสิ่งที่จะต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าในช่วงนี้คู่ของคุณจะค่อนข้างเอาเรื่องเก่าๆซึ่งเป็นไปในลักษณะที่ไม่ดีเนี่ยมาพูดมาย้ำมาคิดบ่อยๆนะครับ ส่วนตัวคุณเองเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่จะมีความมั่นคงนะครับและพร้อมที่จะวางแผนในเรื่องของอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากขึ้นกว่าที่เคยผ่านมาครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คู่ของคุณค่อนข้างเอาจริงเอาจังหรือเอาอกเอาใจตัวคุณเนี่ยด้วยความรักและความเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกการกระทำการแสดงออกนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจน ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีความตึงเครียดนะครับหรือจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับในเรื่องของความรักจนบางครั้งบางคราวเนี่ยดูคล้ายๆกับว่าตัวคุณเองจะไม่ค่อยโรแมนติกนักในช่วงนี้สถานการณ์โดยรวมให้ระมัดระวังเรื่องการอยากเอาชนะกันและกันค่อนข้างมากนะครับจะทำให้แต่ละคนเนี่ยมีความน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับในเรื่องของความรักอยู่ไม่น้อยสถานการณ์โดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นความรักที่ ค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ในทางที่ดีนะครับและมีความโรแมนติกและการดูแลเอาใจใส่กัน ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ